สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายนี้ครับนักเรียนก็ เรียนวิชาดนตรีกับครูนะครับ ช่วงนี้นะครับ โควิดระบาดหนักมากเลยนะครับนักเรียนก็ เรียนออนไลน์นะครับอยู่ที่บ้าน นะครับ สำหรับเรื่อง อิทธิพลของดนตรีนะครับนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วในชั้นเรียน นะ วันนี้ครูก็จะมาพูดสรุป นะครับ อธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่า ช่วงที่เราเปิดออนเซตมานะครับนักเรียนมีบางคนนะครับที่ เรียนอยู่ที่บ้านนะครับ มีความจำเป็นนะครับ บางคนก็กักตัวนะครับ อิทธิพลของดนตรี อ่าเรามาดูครับอิทธิพลของดนตรีนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับอิทธิพลของดนตรี ต่อบุคคลนะครับกับ อิทธิพลของดนตรีนะครับ ต่อสังคม อ่าเรามาดูนะครับอิทธิพลนะครับของดนตรีต่อบุคคลนะครับ ดนตรีนะครับสามารถช่วยพัฒนามนุษย์ได้นะครับเพราะดนตรีนะครับเปรียบเสมือนตัวแทนนะครับ ความหมายภายในใจภายในจิตใจนะครับที่แสดงออก ผ่านอารมณ์นะครับและแรงบันดาลใจนะครับ และเป็นภาพสะท้อนนะครับพฤติกรรมนะครับภายในจิตใจ ครับ ดนตรียังสร้างความสนุกสนานและผ่อนคลายความเครียดนะครับให้กับผู้คนในสังคมนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับการใช้ดนตรีนะครับเป็นสื่อบำบัดผู้ป่วย ครับ ดนตรีถูกนำมาใช้พัฒนามนุษย์ในด้านต่างๆนะครับเช่นนะครับ อ่าในด้านร่างกายนะครับ เช่นการเคลื่อนไหวนะครับร่างกายตามจังหวะดนตรีนะครับโดยการเต้นนะครับการนำให้การรำนะครับ หรือแม้แต่ การเปิดเพลงนะครับในขณะออกกำลังกาย จังหวะและเสียงเพลงนะครับสามารถช่วยให้การออกกำลังกายนะครับ ต่างๆนะครับมีความเพลิดเพลินนะครับ และช่วยผ่อนคลายนะครับในการออกกำลังกาย มากยิ่งขึ้น นะครับ อ่า ต่อไปด้านอารมณ์นะครับ ดนตรีนะครับมักจะเป็นตัวสะท้อนอารมณ์ ได้อย่างเป็นอย่าง อ่า ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งเวลามีความสุขและความเศร้านะครับ เรามักจะฟังเพลงนะครับ เพื่อให้บทเพลงช่วย เพิ่มความสุขหรือ เพื่อความผ่อน คลายนะครับ ความเศร้านะครับ ให้แก่อารมณ์ของ ของตัวเราเองนะครับ อ่า ด้านสติปัญญานะครับ ดนตรีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสติปัญญานะครับ ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ มีการนำนะครับดนตรีเข้ามาใช้ประกอบการเรียนการสอน หรือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดทักษะนะครับ และการพัฒนาสมองนะครับ อ่า อย่างวันนี้นะครับครูก็เอาเพลงมาประกอบ อ่า เป็น background ในการบรรยายนะครับ เพื่อความเพลิดเพลิน นะครับ อ่า เรื่องน่ารู้นะครับ ดนตรีนะครับ บำบัด นะ การนำดน กิจกรรมดนตรีมาประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนบำบัด นะครับ ฟื้นฟูทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์ และ สังคมนะครับของผู้ป่วยหรือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่มีความเครียด นะครับ เช่นการกระตุ้นนะครับ เสริมสร้างและพัฒนาทักษะการเรียนรู้นะครับ เพื่อความผ่อนคลายนะครับ จากการเรียนหรือการทำงานนะครับ ลดอาการเจ็บป่วยจากสาเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็ลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อ่า เรามาดูนะครับ อิทธิพลนะครับของดนตรีต่อสังคมนะครับ สังคมปัจจุบันนะครับ มีความก้าวหน้านะครับ ทางเทคโนโลยี รวมทั้งสื่อต่างๆครับ ทางดนตรีที่มีหลากหลายรูปแบบนะ ให้เราเลือกรับชมและรับฟังนะครับ เช่น อ่า การ ฟังเพลงนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่าน วิทยุนะครับ การชมคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ จะมีคนที่ ชอบในสิ่งเดียวกันนะครับ ไปรวมตัวณสถานที่ที่มีการแสดงดนตรีเป็นต้นนะครับ อ่า อย่าง อย่างเรา อย่างเราจะเห็นนะครับ ถ้ามีงานประจำปี งานแม่ย่าอย่างเงี้ยนะครับ งานลอยกระทงอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่งาน อ่า หมากหม้อหมากปางบ้านเราเนี่ยนะครับ ถ้ามีมหรสพมีดนตรีนะครับ ก็จะมีการรวมกลุ่มของผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ไปชมนะครับ ไป อ่า ออกลีลาท่าทางได้นะครับ เพิ่มความครึกครื้นนะครับ หรือแม้แต่การ อ่า ฟังเพลงในยุคนี้นะครับ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี้ นักเรียนก็ฟังเพลง นะครับ ผ่าน อ่า ช่องทางเยอะมากนะครับ ยูทูบ นะครับ เฟซบุ๊ก ไลน์ นะครับ ที่เขาไลฟ์สดนะครับ อ่า TikTok อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็มันก็จะมีทางเลือกให้นักเรียน ได้เข้าไปชมนะครับ เยอะมากนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับกิจกรรมทางสังคมก็มักจะมีดนตรีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวข้องเสมอนะครับเช่นอ่าการ ร่วมเฉลิมฉลองในงานพิธีต่างๆนะครับหรืองานพิธีการที่ใช้บทเพลงนะครับมหาฤกษ์ นะครับ บรรเลงเพื่อต้อนรับประธานใน งานเปิดพิธีการนะครับอ่าอย่างโรงเรียนเราเงี้ยจัดงานกีฬาสีกีฬากลุ่มเงี้ยก็จะใช้เพลงมหาฤกษ์บรรเลงรับประทานบรรเลงเปิด งานอย่างเงี้ยนะครับ นะครับดนตรีก็ยังช่วยขัดเกลานะครับจิตใจนะครับ ของ ผู้คนในสังคมนะครับให้มีความอ่อนโยนนะครับและการอยู่ร่วมกันนะครับ ในสังคมนะครับอย่างมีความสุข อ่าปัจจัยที่ทำนะครับ ให้งานดนตรีได้รับการยอมรับนะครับ ลักษณะโดดเด่นของดนตรีไทยนะครับแล้วก็ลักษณะโดดเด่นของดนตรีสากลอ่าอันนี้เรามาดูกันนะครับ อ่าลักษณะเด่นของดนตรีไทยนะครับได้แก่อ่าลักษณะการบรรเลงนะครับที่มีเอกลักษณ์ การขับร้อง ที่ไพเราะนะครับมีท่วงทำนองลีลานะครับ อ่าเพลงลูกล้อลูกขัดนะครับการประสานเสียงระหว่างนะครับเครื่องดนตรีต่างๆ ที่อ่าเครื่องดนตรีต่างชนิดกันนะครับผสมผสาน นะครับกันอย่างลงตัวนะ และรูปแบบของวงที่มีหลากหลายนะครับ ทุกอย่างล้วนแล้วนะครับจะเป็น สิ่งที่ทำให้ดนตรีไทยนะครับมีลักษณะเด่นนะครับเป็นที่ยอมรับ อ่าโดยความโดดเด่นของดนตรีไทยนะครับ ในด้านต่างๆนะครับ ได้แก่นะครับ อ่าด้านภาษาเนื้อร้องนะครับลักษณะภาษาที่ใช้ในเพลงไทยนะครับเป็นภาษาที่เป็นมาตรฐานนะครับ และเป็นอ่าบทร้อยกรองนะครับที่มีความวิจิตรบรรจงนะครับ อ่าแล้วก็เนื้อร้องนะครับอาจจะกล่าวถึงเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับนววรรณคดีนะครับอ่าถ้าเรา ฟังอ่าวรรณคดีของสุนทรภู่เราก็จะเห็นอ่า เพลงนะครับ ที่ กล่าวถึงนะครับ อย่างเรื่องพระอภัยมณีนะครับนักเรียนไปไปดูได้นะครับ แล้วก็มีบทเพลงอีกหลายบทเพลงนะครับ ที่ คน อ่ามีความรู้ได้ประพันธ์ไว้นะครับ อ่าต่อไปด้านสำเนียงนะครับ สำเนียงนะครับของอ่าเพลงไทยนะครับได้ รับอิทธิพลจาก ชาติต่างๆนะตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ อ่าในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับมีการปรับปรุงนะครับ ใหม่นะครับโดยการนำ ชื่อชนชาตินะครับที่เป็นเจ้าของสำเนียงนะครับมาตั้งแต่ เอ่อมาตั้งนะครับ มาตั้ง นำหน้าชื่อเพลงนะครับ อ่านักเรียนก็จะเห็นได้ว่านะครับอ่า อ่าเช่นอ่าถ้าเกิดนักเรียนเคยฟังนะครับเช่นเพลงพม่าอย่างเงี้ยพม่าแปลงพม่าประเทศนะครับลาวดวงเดือนเขมรไทรโยคอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับแต่มันมีหลายเพลงมากนะครับที่ อ่า นำชื่อนะครับอ่า ประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับมาเป็น ชื่อเพลงนะครับขึ้นต้นด้วยเป็นชื่อเพลงนะครับนักเรียนไปเปิดฟังได้นะใน YouTube อ่ามีเยอะนะครับ อ่าลักษณะเด่นนะครับของดนตรีสากล นะครับ อ่าดนตรีสากลนะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับมีล้วนแล้วนะครับมีแต่ความอ่ามีความแตกต่างกันออกไปนะครับอ่าโดยรูปแบบนะครับของเพลงและเครื่องดนตรีนะครับ ได้พัฒนานะครับเรื่อยมาตามลำดับ ตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบันนะครับและเป็นที่นิยมนะครับกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกนะครับ อ่าซึ่งนะครับดนตรีสากลเนี่ย นะ ที่นิยมใช้กันในชนชาติต่างๆนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็น มาตรฐานเดียวกันนะครับ เนื่องจากนะมีการบันทึกนะครับ ทำนองเพลงนะครับโดยใช้สัญลักษณ์นะครับแบบเดียวกันคือโน้ตสากลนะครับส่วนภาษาเนื้อร้องและสำเนียงนะครับก็เป็นไปตาม เอกลักษณ์นะครับของประเทศใครประเทศมันนะครับพอพอภาษาเนี่ยนะแต่ละ ประเทศนะก็พูด กันคนละแบบนะครับมันก็ อยู่ที่ภาษานะครับโน้ต สากลก็บันทึกตาม นะเสียงของภาษา ของประเทศแต่ละประเทศนะครับ ออกมาเป็นผลงานนะให้เราได้ฟังนะเราก็ไปเลือกชม เพลงบางคนชอบอ่าถ้ายุคนี้วัยรุ่นก็จะชอบเพลงเกาสไตล์เกาหลีอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เรียน แต่เพลงมีหลายแนวมากนะครับเพลงสากล นะมีเยอะ นักเรียนก็ไปหาชมหา ฟังได้นะครับ อ่าลักษณะเด่นนะครับของดนตรีสากลนะครับดนตรีสากลนะครับยังมี ลักษณะเด่นคือมีรากฐานมาจาก เพลงศาสนานะครับ ในเวลาต่อมาเริ่มประดิษฐ์ ให้มีระดับเสียงต่างๆเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นทำนองในที่สุดนะครับลักษณะเด่นที่ทำให้ดนตรีสากลนะครับเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกเช่นนะครับ อ่าวงดนตรี เช่นวงออร์เคสตรานะครับ เป็นวงดนตรีที่ได้รับการยอมรับ และได้รับนะครับการพัฒนานะมาหลายศตวรรษนะครับ จนถึงปัจจุบันนะ อย่างประเทศไทยเราก็มีวงออร์เคสตรานะครับ หลายวงมากนะครับอ่าคุณจะยกตัวอย่างวงอย่างวงเอ่อซิมโฟนีออร์เคสตราอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางกอกซิมโฟนีนะครับ ก็จะมีของอ่าวงซิมโฟนีของอ่าอ่าของดุริยางค์ทหารเรืออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆวงนะครับ มีเยอะนะครับในในบ้านเรานะครับ อ่าเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องดนตรี สากลก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท หรือบางตำราก็จะเป็น หก ประเภทนะครับอ่ามันก็จะมีเครื่องสาย เครื่องลมไม้นะอ่าเครื่องลมทองเหลือง เครื่องกระทบ แล้วก็เครื่องประเภทลิ่มนิ้วนะครับอ่าเครื่องดนตรีสากลนะยังสามารถบรรเลงได้หลากหลายนะครับ มันมีบันไดเสียงที่ครบถ้วนนะครับ มีตัวโน้ตห่างกันครึ่งเสียง หรือที่เรียกกันว่า chromatic scale อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทำให้ปรับเข้ากับเครื่องดนตรีประจำชาติ หรือเครื่องดนตรีพื้นบ้านแต่ละประเทศได้อย่างกลมกลืนนะครับ อ่าบทเพลงนะครับ บทเพลงสากลที่มีมากมายนะครับ เช่นนะครับ เพลงคอนแชร์โตนะครับ เพลงซิมโฟนี เพลงแจ๊สนะครับ เพลงที่ใช้ขับร้องในการแสดงโขนโอเปร่านะครับ เป็นต้นนะ แต่ละบทเพลงนะมีองค์ประกอบของดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่ทำให้อ่าบทเพลงสากลนะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะครับ เช่นนะครับ เพลงแจ๊สนะนะครับอ่ามีลักษณะเด่นของการบรรเลงนะครับ ในด้านการ improvisation นะครับ คือการคิดท่วงทำนองจังหวะ หรือการประสานเสียงในขณะบรรเลงนะ จังหวะขัดและจังหวะสวิงนะครับ เป็นลักษณะจังหวะเด่นของเพลงแจ๊สถ้าในบ้านเราเราก็ไปลองไปฟังอย่างอย่างครูชอบฟังของอ่าพี่โก้แซกแมนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มีหลายท่านนะครับที่บรรเลงอ่าที่ชอบเล่นเพลงแจ๊สนะครับ มีหลายคน ถ้าอย่างครูก็ชอบแนวแซกโซโฟนเงี้ย ถ้าเป็นแนวเปียโนแนวกีตาร์นักเรียนก็ไปดูนะครับ มีอ่าคนเก่งๆฝีมือดีๆเยอะนะครับ ที่ cover ที่ลงสอนนะคลิปสอนไว้เยอะมากนะครับ อ่า ระบุ นะครับ ลักษณะเด่นของดนตรี ไทยและลักษณะเด่นของดนตรีสากลนะครับอ่านักเรียนดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า นี่สรุปนะครับ ใครที่ทำไปในชั่วโมงไปแล้ว นักเรียนก็จะรู้ อ่า ครูให้ออกแบบนะครับ อ่า ผัง มโนทัศน์ใหม่นะครับ ให้เป็นสไตล์ของตัวนักเรียนเองนะฮะซึ่งให้ใช้ข้อมูล ที่อยู่ในนี้เอาไปเขียนเป็น ผังมโนทัศน์ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ของแต่ละคนนะครับ อ่า ออกแบบระบายสีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูด้วยสำหรับคนที่ เสร็จแล้วนะครับ อ่า นี้ใบงานนะครับในวันนี้นะครับ ในชั่วโมงที่เราเรียนออนไลน์วันนี้นะครับ ใบงานนี้ นะครับ ให้นักเรียน นะครับ นำข้อความที่กำหนดนะครับ เติมลงในช่องว่างนะครับ ให้สอดคล้องกับ ประเด็นที่กำหนดนะครับ อ่า นักเรียนก็เอาข้อความที่อยู่ในกรอบเนี่ยที่ครู ใส่กรอบไว้เนี่ยมาเติมนะครับ ลง ในแต่ละข้อนะครับ มันจะมีสี่ข้อย่อยนะครับ อ่า ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนลอกลงสมุดนะครับ ลอก ใบงานที่ สองจุดหนึ่ง เรื่อง นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็หนึ่งนะครับ ปัจจัย ด้านความเจริญทางวัฒนธรรม นักเรียนก็มาดูคำตอบ ว่าอะไรมันสอดคล้องกับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็ดึงเข้ามาเขียนนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาใน อ่า ไลน์ กลุ่มวิชาดนตรีนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ นักเรียนเข้ามาศึกษาคลิปวิดีโอนะครับ ระหว่างนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ ตอนนักเรียนนั่งเรียนนะครับ ให้ พ่อให้แม่ให้น้องให้ใครก็ได้นะครับ หรือเพื่อนที่เราอยู่ใกล้กันนะครับ ถ่าย ส่งมาให้ คุณครูด้วยนะครับ อ่า สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ก็ ฝากนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ ทำ ไปงานนะครับ ให้เรียบร้อยระยะเวลาช่วงบ่ายนี้ จนถึงประมาณ สาม ชั่วโมงครูเชื่อได้นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับ แบ่งเวลานะ แป๊บเดียวอย่างครู สอนนี่ก็ประมาณ สิบ กว่านาทีเองนะครับ ที่เหลือนักเรียนก็ ทำงานนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืม ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยสำหรับวันนี้ครู เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเจอกันใน ชั้นเรียนเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ